ดูอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็เรียกว่าจบไปอย่างสนุกสนานจริงๆนะฮะสำหรับการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะก็จัดโดยเทศบาลนครนนทบุรีครับทุกท่านฮะหัวเรือใหญ่ของงานนะครับก็คือคุณสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีคือถ้าพูดถึงท่านดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเก้าสมัยนะ
ค่ะ เก้า สมัยแล้วก็
เก้าสมัย
ผลงานของท่านเนี่ยมากมายนะนับไม่ถ้วนเลยนะคุณเป้
อ่าอ่า เออก็ที่เมืองนนท์เจริญเนาะแล้วก็มีอะไรดึงดูดหลายๆอย่างเนาะ
ค่ะ ใช่ มีกิจกรรมต่างๆมากมายที่น่าสนใจนะรักษาสืบสานประเพณีไทยไว้มากมายเลยนะคะ
เออ ใช่นะฮะก็ถือว่าเป็นคนที่ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรียาวนานที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้
สกินเนสบุ๊กต้องเข้าละ
โอ้ยาวที่สุดในโลกก็ว่าได้นะเก้าสมัยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเพราะว่างานเนี่ยจบไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญท่านมาในรายการด้วยนะฮะมาพูดคุยความสำเร็จของการจัดงานด้วยแต่นะฮะตลอดเก้าสมัยที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่มีผลงานแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนมากมายเอามีอะไรบ้างติดตามรับชมกันครับ
อาค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
นายสมนึก ธนเดชากุล นายกเทศมนตรี เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการชุมชน และผู้นำท้องถิ่น เพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการของประชาชน รวมทั้งแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครนนทบุรี ทั้งนี้ เทศบาลนครนนทบุรี ตระหนักถึงการมีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นของประชาชน เพื่อให้เกิดการบูรณาการร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้นำชุมชน ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาของชุมชน ได้ตรงตามความต้องการ โดยภายในงานได้เปิดโอกาสให้ชุมชนนำเสนอปัญหา ตลอดจนมีหน่วยงานต่างๆ อาทิ สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี และสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์ การไฟฟ้านครหลวงเขตนนทบุรี เขตบางใหญ่ การประปานครหลวง สาขานนทบุรี การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย สายสีชมพู แขวงทางหลวง แขวงทางหลวงชนบทนนทบุรี มาร่วมกันบูรณาการหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารซึ่งกันและกัน และเป็นการปฏิบัติงานตามหลักธรรมาภิบาล ทั้งนี้เพื่อให้ชุมชนมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป นายพงษ์ชัยเกาะหมาก รองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ขับเคลื่อนการบริหารงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น ทั้งนี้เทศบาลนครนนทบุรีได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาศักยภาพ สามารถพัฒนาหลักสูตร พัฒนาสถานศึกษา ออกแบบการเรียนรู้ ตลอดจนจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ อันจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน และสามารถยกระดับคุณภาพการศึกษาได้ตรงตามเป้าหมายการจัดการศึกษา กองการเจ้าหน้าที่เทศบาลนครนนทบุรี จัดโครงการเสริมสร้างความรู้และการศึกษาดูงานเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City หลักสูตร นครนนท์สู่เมืองอัจฉริยะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการบริหารจัดการเมือง ลดค่าใช้จ่าย ลดการใช้ทรัพยากรของเมือง โดยเน้นการออกแบบที่ดี นำไปสู่การบริหารจัดการเมือง ภายใต้แนวคิด การพัฒนาเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดี มีความปลอดภัยสูง และมีการจัดการสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม